อาวุธนี้ไม่ระเบิด ไม่ยิงกระสุน และราคาไม่ถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ แต่ในแนวหน้าของยูเครน มันฉลาดกว่าโดรนของรัสเซีย และพลิกโฉมหน้าสงครามไฮเทค ในขณะที่โดรนครองสนามรบ ตั้งแต่โดรนกามิกาเซ่ เอฟ พี วี ไปจนถึงกระสุนร่อนระยะไกล การหยุดพวกมันจึงมีความสำคัญไม่แพ้การปล่อยพวกมัน การป้องกันของยูเครนในขณะนี้รวมถึงทุกสิ่ง ตั้งแต่เพเทรียตมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ไปจนถึงปืนลูกซอง ดี ไอ วาย ที่ติดตั้งบนควอดคอปเตอร์ แต่นี่ล่ะ นี่คือสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง Aerotrawl ใช่แล้ว มันคือโดรนที่ได้รับการดัดแปลงอีกตัว แต่มีลูกเล่นตรงที่ มันไม่ได้แค่ทำให้โดรนร่วงลงมา แต่มันจับพวกมันกลางอากาศ และส่งมอบพวกมันอย่างสมบูรณ์ให้กับยูเครน กองกำลังที่ดีที่สุดสำหรับกองทัพยูเครนที่ขาดแคลนเงินสดคืออะไร Aerotrawl มีราคาไม่ถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ และผลิตจำนวนมากได้ง่าย และเมื่อคุณคิดว่าสงครามโดรนของยูเครนไม่สามารถสร้างสรรค์ได้มากกว่านี้ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง หากคุณสนใจว่าการแฮกสนามรบราคาถูกกำลังเขียนสงครามสมัยใหม่ใหม่ได้อย่างไร กดติดตามช่องของเรา เราจะแจกแจงกลยุทธ์ที่กำหนดรูปแบบความขัดแย้งในวันพรุ่งนี้ มาดูกันว่า Aerotrawl ทำงานอย่างไร และทำไมมันถึงเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับกองทหารแนวหน้ายูเครน การต่อสู้ของยูเครนกับโดรนของรัสเซียเกิดขึ้นในสองสมรภูมิที่แตกต่างกัน ในอีกด้านหนึ่ง ประเทศชาติต้องป้องกันการโจมตีระยะไกลในเวลากลางคืน โดยขีปนาวุธรัสเซีย และโดรนเกรันกามิกาเซ่ในเมือง และโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ซึ่งอยู่ห่างจากแนวหน้า ที่นี่พวกเขาใช้ระบบที่ใช้ขีปนาวุธร่วมกัน เช่น Patriot และ ไอริส ที ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ยิงโดยเครื่องบินขับไล่และเฮลิคอปเตอร์ อุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ และระบบที่ใช้ปืนกลติดรถยนต์เคลื่อนที่ เช่นเกปาดของเยอรมัน ทั้งหมดนี้ได้รับการสนับสนุนด้วยเครือข่ายเรดาร์ ความร้อน และแม้แต่ระบบตรวจจับเสียง ที่ระบุและติดตามภัยคุกคามที่เข้ามาเพื่อยิงทิ้ง ในอีกด้านหนึ่ง พวกเขาต้องรับมือกับภัยคุกคามจากโดรนในแนวหน้า สมการนี้มีสองด้าน คือโดรนลาดตระเวน และโดรนกามิกาเซ่ เอฟ พี วี สำหรับทั้งสองฝ่าย โดรนลาดตระเวนเป็นส่วนสำคัญของการปฏิบัติการในและหลังสนามรบ ตั้งแต่รัสเซียรุกรานยูเครนครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง โดรนลาดตระเวนของรัสเซียได้สแกนสนามรบและพื้นที่โดยรอบ และระบุเป้าหมายเพื่อให้ปืนใหญ่ ระเบิดร่อน และโดรนของรัสเซียโจมตี ในขณะเดียวกัน โดรนลาดตระเวนของยูเครนก็ทำหน้าที่เดียวกัน โดรนลาดตระเวนของรัสเซียที่ใช้กันมากที่สุดคือออลาน สิบ เป็นโดรนปีกตรงราคาถูกที่ผลิตจำนวนมากที่รัสเซียใช้กันอย่างแพร่หลายสำหรับภารกิจข่าวกรอง การเฝ้าระวัง และการลาดตระเวน หรือ ไอ เอส อาร์ ตั้งแต่ปี สอง พันสิบ สามารถปล่อยจากเครื่องยิง และดำเนินการโดยตรงโดยหน่วยปืนใหญ่ของรัสเซีย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการกำหนดเป้าหมายของยูเครนอย่างรวดเร็ว ออลาน สิบ ติดตั้งเซ็นเซอร์หลากหลายชนิด รวมถึงกล้องไฟฟ้าออปติกและอินฟราเรด โดยบางรุ่นมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เลีย สาม ซึ่งสามารถรบกวนสัญญาณวิทยุและโทรศัพท์มือถือในรัศมี สามจุดเจ็ด ไมล์ รัสเซียยังใช้โดรนลาดตระเวน Forpost และ Forpost R ในยูเครนด้วย โดรนเหล่านี้เป็นโดรนระยะกลางที่มีความทนทานสูง ซึ่งมีพื้นฐานมาจาก Searcher Mark ทู ของอิสราเอล ซึ่งใช้สำหรับการเฝ้าระวัง แต่ยังสามารถบรรทุกระเบิดนำทางด้วยเลเซอร์ขนาดเล็กในรุ่นการรบได้ ยูเครนยังต้องเผชิญหน้ากับโดรนลาดตระเวนสังเกตการระยะใกล้ สตาวาที่มีพื้นฐานมาจากระบบของอิสราเอล คือ ไอ เอ ไอ Bird Eye สี่ร้อย โดรนปีกบินทาชิออนที่ปรับตัวสำหรับการปฏิบัติการลับๆ และ ZALA สี่ สอง หนึ่ง สิบหก อี ห้า เอช ดี เป็นโดรนปีกตรงระดับเชิงพาณิชย์ ที่ใช้สำหรับการตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐาน และเป็นผู้สังเกตการปืนใหญ่ โดรนเหล่านี้คอยเฝ้าดูพื้นที่ด้านหลังที่ใกล้เคียงอย่างต่อเนื่อง ตามล่าแถง ปืนใหญ่ อุปกรณ์สื่อสาร ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และโดยเฉพาะในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ผู้ควบคุม ยู เอ วี และจุดปล่อย ดังนั้นการทำให้โดรน spotter เหล่านี้ร่วงลงโดยเร็วที่สุด จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับยูเครน การปล้นดวงตาของศัตรูถือเป็นข้อได้เปรียบทางทัศศาสตร์ที่สำคัญ ช่วยให้กองทัพยูเครนมีอิสระในการขุดทรองเช่ในตำแหน่งต่างๆ เคลื่อนพล และขนส่งเสบียงไปยังหน่วยแนวหน้า โดยไม่ต้องกลัวการถูกพบเห็นและถูกโจมตีภายในไม่กี่นาที ในตอนแรก ทหารราบยูเครนในแนวหน้าส่วนใหญ่ ใช้ปืนลูกซองแบบปั๊ม และชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบพกพาระยะใกล้ เพื่อทำให้โดรนเหล่านี้ร่วงลง ชุดเหล่านี้รบกวนสัญญาณวิทยุที่ใช้ควบคุมโดรนของรัสเซียทำให้พวกมันพลาดเป้าหมาย ตก หรือในบางกรณี บินกลับไปยังตำแหน่งเริ่มต้นโดยไม่เป็นอันตราย ทุกวันนี้เป็นเรื่องยากที่จะพบทหารราบยูเครนในแนวหน้าที่ไม่มีชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดับเบิลยู และปืนลูกซอง พวกมันกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับลูกเรือแท้งและปืนใหญ่ และหน่วยสื่อสารด้วย อย่างไรก็ตาม ประสิทธิภาพของพวกมันมีจำกัด ประการแรก ความยาวของแนวรบทำให้การครอบคลุม อี ดับเบิลยู ให้ครอบคลุมทุกจุดนั้นเป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง และมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ภายในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า ตามที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครน พลเอกโอเล็กซานเดอร์ เซอร์สกี้กล่าวไว้ แนวปะทะได้ขยายออกไปประมาณ แปดร้อย ไมล์ นั่นคือการเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์ ในช่วงปีที่ผ่านมา ซึ่งบังคับให้ยูเครนต้องจัดการการปะทะกันระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครั้งต่อวัน ระบบ อี ดับเบิลยู ของยูเครน เช่น Bukovel เอ ดี สามารถรบกวนสัญญาณโดรนได้ไกลถึง สิบสองจุดห้า ไมล์ แต่การใช้งานแนวหน้าโดยทั่วไป ต้องใช้หน่วยพกพาที่ติดตั้งในทรองเช่ที่มีระยะสั้นกว่า หนึ่งถึงสาม ไมล์ นั่นหมายความว่าเพื่อให้ครอบคลุมอย่างต่อเนื่อง ระบบดังกล่าวจะต้องถูกนำไปใช้ตลอดแนวรบ โดยเฉพาะในภาคส่วนที่มีภัยคุกคามสูง นักวิเคราะห์ประเมินว่า ด้วยการครอบคลุมโดยเฉลี่ย หนึ่งจุดสองห้า ไมล์สำหรับแต่ละระบบ อี ดับเบิลยู ยูเครนจะต้องมีระบบเครือข่ายประมาณ หกร้อย ระบบ เพื่อครอบคลุมแนวรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องรบกวน อี ดับเบิลยู แบบพกพา และระบบที่ทันสมัยกว่าอย่างบูโคเวล ราคาตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ โดยส่วนใหญ่อยู่ระหว่าง หนึ่งพัน ถึง สามพัน ดอลลาร์ หากเราสมมุติว่ามีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยประมาณ สองพัน ดอลลาร์ นั่นหมายความว่ายูเครนจะต้องใช้เงินประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สำหรับอุปกรณ์ อี ดับเบิลยู เพียงอย่างเดียว หากเพิ่มความซ้ำซ้อน การบำรุงรักษา การฝึกอบรมผู้ใช้งาน และการบูรณาการกับระบบบัญชาการเข้าไปด้วย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดน่าจะอยู่ในภูมิภาค หนึ่งจุดห้า ถึง สองพัน ล้านดอลลาร์ ในทางตรงกันข้าม ปืนลูกซองถูกกว่ามาก และมีจำนวนมาก นอกจากนี้ นอกจากปืนลูกซองที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาและตุรกีแล้ว ในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า กระทรวงกลาโหมยูเครน ได้อนุมัติการดัดแปลงปืนลูกซองแบบปั๊มที่ผลิตในยูเครน สาม แบบ เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานภายในกองกำลังป้องกัน ปืนลูกซองแบบปั๊มขนาด สิบสอง เกจ ที่ผลิตในยูเครนเหล่านี้ บรรจุในปลอกขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ซึ่งสามารถบรรจุด้วยกระสุนตะกั่วหรือกระสุนลูกซอง เมื่อบรรจุด้วยกระสุนลูกซองแล้ว พวกมันได้รับการพิสูจน์ว่ามีประสิทธิภาพในการโจมตี ยู เอ วี ในระยะใกล้ โดยเฉพาะเมื่อโดรนเข้าใกล้เป้าหมาย แม้ว่าจะไม่ชัดเจนว่าปืนลูกซองยูเครนเหล่านี้ราคาเท่าไหร่ แต่ปืนลูกซองปั๊มใหม่ โดยทั่วไปจะมีราคาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ดังนั้นพวกมันจึงค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับระบบอาวุธ อย่างไรก็ตาม พวกมันเป็นทางออกทางโจรศาสตร์สุดท้ายในการต่อต้านโดรน และไม่ใช่ชนิดของอาวุธที่คุณต้องการใช้เป็นพื้นฐานในการป้องกันโดรน ยูเครนจะต้องใช้ปืนลูกซองอย่างน้อยหมื่นกระบอก เพื่อให้ติดตั้งกับกองทหารแนวหน้าทั้งหมดได้เพียงพอ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายหลายสิบล้าน หรือหลายร้อยล้านดอลลาร์ อย่างนั้นก็ตาม แม้ว่าการกระจายของกระสุนลูกซองจะเพิ่มโอกาสที่กระสุนนัดเดียว จะโดนโดรนของรัสเซีย พวกมันก็ยังต้องอาศัยทักษะของมนุษย์ ซึ่งไม่เป็นไปได้เสมอไปในสภาวะสนามรบที่วุ่นวายและโกลาหล ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ยูเครนได้คิดค้นวิธีการแก้ปัญหาที่มีราคาถูกกว่าและฉลาดกว่ามาก
โดยใช้โดรน เอฟ พี วี ของตนเองเพื่อโจมตีโดรนลาดตระเวนของรัสเซีย พวกเขาสามารถใช้ควอดคอปเตอร์ราคาถูกจำนวนมากและร้ายแรงเหล่านี้ เพื่อกำจัดควอดคอปเตอร์กามิกาเซ่ของรัสเซีย และโดรนลาดตระเวนที่มีขนาดใหญ่กว่าและมีราคาแพงกว่าเช่น ออลาน สิบ ด้วยปริมาณการผลิตควอดคอปเตอร์ เอฟ พี วี เหล่านี้ต่อปีที่คาดว่าจะอยู่ที่หลายล้านเครื่อง ยูเครนมีโดรนเหล่านี้มากมาย ซึ่งโดยทั่วไปมีราคาเพียงไม่กี่ร้อยดอลลาร์ เพื่อนำไปใช้ในภารกิจนี้ กลยุทธ์นี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นผู้รักษาประตู ในขั้นต้น นักบินโดรนของยูเครนกำลังทำให้ ยู เอ วี ของรัสเซียร่วงลงด้วยพลังงานจลน์ เพียงแค่ปล่อยโดรน เอฟ พี วี ที่ได้รับการดัดแปลงไปที่พวกมัน และชนพวกมัน เมื่อเวลาผ่านไป วัตถุระเบิดถูกติดเข้ากับโดรนสกัดกั้นขนาดเล็กเหล่านี้ ดังนั้นพวกมันจึงไม่ได้แค่ทำให้โดรนลาดตระเวนของรัสเซียร่วงลงจากท้องฟ้าด้วยกำลัง แต่ยังระเบิดพวกมันด้วย แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ กลยุทธ์นี้อาจมีประสิทธิภาพในการทำลายโดรนของรัสเซีย แต่ก็ทำลายโดรนสกัดกั้นของยูเครนในกระบวนการนี้ด้วย โดยพื้นฐานแล้วมันคือการแลกเปลี่ยนโดรนต่อโดรน โดยไม่มีทางที่จะบันทึกโดรนไว้สำหรับการปฏิบัติการในอนาคต วิธีแก้ปัญหาของยูเครนคืออะไร ติดตั้งปืนลูกสองโดยตรงบนโดรนของยูเครน โดรนเหล่านี้สามารถปล่อยได้ ยิงปืนลูกสองที่ติดอยู่ไปยังเป้าหมาย แล้วบินกลับมาเป็นชิ้นเดียวหลังจากการปะทะ พร้อมสำหรับการนำไปใช้ใหม่ในภารกิจต่อไป อย่างไรก็ตามความพยายามในขั้นต้นได้เปิดเผยปัญหาใหม่ๆ โดรนที่ติดตั้งปืนลูกสองสามารถยิงได้เพียงหนึ่งหรือสองนัด ก่อนที่จะต้องบรรจุกระสุนใหม่ และหากแรงถีบไม่สมดุล แรงของการยิงอาจทำให้โดรนพลิกคว่ำกลางอากาศทำให้มันตกลงมา นี่คือจุดที่ตัวเอกของเรื่องราวของเราเข้าสู่เวที อันดรี พาฟลอฟสกี้ เป็นวิศวกรชาวยูเครนที่พัฒนาปืนลูกสองโดรนตัวแรกตัวหนึ่ง เขาเกี่ยวข้องกับการพัฒนาอาวุธตั้งแต่เริ่มการรุกราน โดยสร้างหุ่นยนต์ขนส่งและกำจัดระเบิดให้กับเพื่อนๆในแนวหน้า แต่เมื่อท้องฟ้ากลายเป็นสนามรบใหม่ เขาจึงหันมาการออกแบบเครื่องมือ เพื่อกำจัดโดรน เอฟ พี วี และลาดตระเวนของรัสเซีย ความสำเร็จครั้งแรกของเขาคือการพัฒนาและจดสิทธิบัตรกระสุนปืนลูกสองที่ไม่ต้องถีบ ซึ่งแทบจะไม่สร้างแรงเตะที่รับรู้ได้สำหรับแพลตฟอร์มโดรนเมื่อยิงกลางอากาศ กระสุนอาจเป็นทางออกสำหรับปัญหาแรงถีบของปืนลูกสองโดรนของยูเครน อย่างไรก็ตาม ในเบื้องหลังพาฟลอฟสกี้กำลังทำงานกับอุปกรณ์ที่เรียบง่ายกว่านั้น นั่นคือ Aerotrol และดังที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ Aerotrol ไม่ได้แค่ยิงโดรนของรัสเซียร่วงลงมาเท่านั้น แต่ยังช่วยให้สามารถจับและส่งมอบให้กับหน่วยข่าวกรองของยูเครนได้ด้วย ในขั้นต้น พาฟลอฟสกี้มุ่งเน้นไปที่กระสุนปืนลูกสองที่ไม่ต้องถีบของเขา เพราะเขาเชื่อว่ามันมีศักยภาพมากกว่า อย่างไรก็ตามปรากฏว่า Aerotrol ดูเหมือนจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกของเขาที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง อุปกรณ์นี้ได้รับการจดสิทธิบัตรและมีอยู่ใน Brave Run Market ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่กองกำลังยูเครน สามารถจัดการจัดซื้อเสบียงที่พวกเขาต้องการในลักษณะกระจายอำนาจ โดยมีราคาประมาณ สิบแปดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อชิ้น ตามที่พาฟลอฟสกี้กล่าว อุปกรณ์หลายร้อยชิ้นได้รับการจัดส่งไปยังหน่วยทหารแนวหน้าแล้ว เพื่อให้พวกเขาสามารถพัฒนากลยุทธ์สำหรับการใช้งาน ฝึกอบรมผู้ควบคุมโดรน และให้ข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุงระบบต่อไป มีรายงานว่าได้มีการใช้งานแล้วในการต่อต้านโดรนลาดตระเวนและ เอฟ พี วี ของรัสเซีย รวมถึง ยู เอ วี ซุ่มโจมตีเหล่านี้ โดยทั่วไปคือโดรน เอฟ พี วี ที่นำทางด้วยเคเบิลใยแก้วนำแสง ที่รัสเซียทิ้งไว้ในโหมด standby ตามถนน เมื่อพวกมันตรวจจับยานพาหนะ หรือกองกำลังยูเครนเคลื่อนที่ไปตามถนน พวกมันจะเริ่มปฏิบัติการและโจมตีพวกมัน โดยมักจะทำให้เป้าหมายประหลาดใจอย่างสมบูรณ์ แล้วระบบนวัตกรรมนี้ทำงานอย่างไร และอะไรทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นนี้ กล่าวโดยสรุป แทนที่จะยิงกระสุน ปลอกกระสุนหรือขีปนาวุธไปที่พวกมัน Aerotrawl เป็นอุปกรณ์ที่ติดกับโดรนขนส่ง และจับโดรนของรัสเซียในลักษณะของอวนลาก เมื่อมองด้วยสายตามันดูเหมือนอวนลากทะเล คืออวนที่ใช้โดยเรือประมงหรือเรือรบเพื่อกวาดทุ่นระเบิด แนวคิดการใช้อวนเพื่อจับโดรนไม่ใช่เรื่องใหม่ในตัวมันเอง ระบบที่ใช้อวนต่างๆ มีอยู่แล้ว โดยหลายระบบเป็นที่รู้กันดีว่าได้มีการปฏิบัติการในยูเครน ระบบที่เป็นที่รู้จักกันดีที่สุดในบรรดาเหล่านี้คือ Drone Hunter เอฟ เจ็ดร้อย จาก Fortem Technologies โดรน วี ที แอล อัตโนมัตินี้ใช้ระบบที่ใช้อวนที่มีเครื่องหมายการค้าที่เรียกว่า Net Guns เพื่อปล่อยอวนที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วไปที่โดรนที่เป็นศัตรู มันมี สอง รุ่น คืออวนขนาดเล็กสำหรับโหมดโจมตี ซึ่งกำหนดเป้าหมายโดรนประเภท เอฟ พี วี กลุ่ม หนึ่ง และ สอง และอวนขนาดใหญ่สำหรับโหมดป้องกัน อย่างเช่นสกัดกั้นโดรนปีกตรึงขนาดใหญ่และเร็วกว่า อย่างเช่นโดรนเจราน โดรนที่ถูกจับจะถูกผูกและนำไปลงจอดอย่างปลอดภัย ซึ่งสามารถทำการวิเคราะห์ทางนิติวิทยาได้ ระบบ Defend Air จาก Para Zero Technologies เป็นระบบต่อต้านโดรนที่ใช้อวนปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย สามารถนำไปใช้โดยโดรนสกัดกั้น ป้อมตัวอยู่ที่ตั้ง หรือปืนอวนหัดถือ และจับโดรนกลางอากาศโดยใช้อวนที่มีขนาดตั้งแต่ประมาณ สามสิบ ถึงกว่า สามร้อยสิบ ฟุต ในระยะ หกจุดห้า ถึงกว่า สามร้อย ฟุต มัน integrate กับเรดาร์ สี่สิบสอง และระบบ อาร์ เอฟ และได้รับการออกแบบเพื่อลดความเสียหายต่อทรัพย์สินในเมืองหรือพื้นที่ที่อ่อนไหวยิ่ง ระบบอวนที่ใช้อื่น ๆ ได้รับการออกแบบสำหรับกรณีการใช้งานที่ปรับแต่งเจาะจงมากขึ้น อย่างเช่น Skywall Patrol จาก OpenWorks Engineering เป็นระบบหัดถือที่ยิงอวนที่ติดกับร่มชูชีพ เพื่อให้แน่ใจว่าโดรนที่ถูกจับจะลงมาอย่างมีการควบคุม ลดความเสียหายต่อมัน ซึ่งช่วยให้สามารถกู้คืนได้อย่างปลอดภัยเพื่อรวบรวมข่าวกรอง ทำเดียวกัน Iron Drone จาก Ondas คือโดรนอัตโนมัติที่ Activate ด้วย เอ ไอ ที่ใช้ขายบิกขายระเบิดและร่มชูชีพ เพื่อจับและหลดกระทับโดรนที่เป็นศัตรูอย่างปลอดภัย รัสเซียก็ได้ทดลองกับระบบต่อต้านโดรนที่ใช้อวนเช่นกัน ดังที่เราจะเห็นในเร็วนี้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนา Aerotrawl ระบบ NetComet มีโดรนสกัดกั้นขนาดเล็กที่ปล่อยอวนเพื่อพันโดรนของยูเครนกลางอากาศ และทั้งฝ่ายรัสเซียและยูเครน ก็ได้ใช้อวนจับปลาต่อต้านโดรนที่ขึงไว้ตามเส้นทางโลจิสติกส์สำคัญอย่างกว้างขวาง เพื่อป้องกันไม่ให้โดรนของอีกฝ่ายโฉบลงมา และโจมตีการเคลื่อนที่ของยานพาหนะตามเส้นทางเหล่านั้น ด้วยระบบอวนที่ใช้เหล่านี้ และระบบอื่น ๆ ที่มีอยู่ในตลาด Aerotrawl จึงมีคู่แข่งจำนวนมาก แต่ก็มีคุณสมบัติหลากหลายข้อ ที่ทำให้มันได้รับการส่งเสริมที่เป็นการแข่งขันเหนือตัวเลือกที่มีชื่อเสียง ได้รับเงินทุนและมีราคาแพงกว่าทั้งหมดนี้ สำหรับคนเริ่มต้น อุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์เชิงกลอย่างแท้จริง ไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่บนเครื่อง และติดตั้งบนควอดคอปเตอร์ที่มีเฟรมขนาด สิบถึงสิบห้า นิ้ว
ยกเว้นอวนจับปลาที่ขึงไว้เหนือถนน ระบบต่อต้านโดรนที่ใช้อวนอื่น ๆ ที่มีอยู่เกือบทั้งหมด มีส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเพิ่มต้นทุนและทำให้การประกอบซับซ้อน นอกจากนี้ระบบอื่น ๆ ทั้งหมด รวมถึงระบบของรัสเซียใช้รูปแบบของอวนตาข่ายที่เป็นมาตรฐานค่อนข้างมาก Aerotrol ใช้สลิงแนวตั้งคือเชือกที่บางและมีความแข็งแรงสูง ที่ออกแบบมาเพื่อดักจับใบพัดของโดรนของศัตรู แทนที่จะจับทั้งตัว ระบบทั้งหมดมีน้ำหนักเพียงประมาณ สิบจุดห้า ออนซ์ ซึ่งเบากว่าโดรนสกัดกั้นปืนลูกสองอย่างมาก ซึ่งโดยทั่วไปจะมีน้ำหนักมากกว่าประมาณ ห้า เท่า ความเบาของอุปกรณ์หมายถึงว่ามันมีผลกระทบน้อยมากต่อการบินและประสิทธิภาพของโดรนขนส่ง เมื่อเทียบกับระบบอื่น ๆ บางระบบ ซึ่งส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์และอวนที่หนักกว่าจะเพิ่มน้ำหนักอย่างมาก โครงสร้างสลิงของ Aerotrol ยังไม่มีผลกระทบต่ออากาศศาสตร์ของ ยู เอ วี และความบางของสลิงหมายถึงว่ามันแทบจะมองไม่เห็นสำหรับผู้ควบคุมโดรนของศัตรู
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะไกลหรือกับรุ่นเคฟลาที่พาฟลอฟสกี้ได้ทดสอบ นอกจากนี้ยังใช้งานง่ายอย่างยิ่ง Aerotrol สามารถติดเข้ากับโดรนได้ในเวลาประมาณ หนึ่ง นาทีโดยใช้สายรัดหรือคลิป และนำไปใช้งานได้ตั้งแต่ตอนขึ้นบิน ในการสัมภาษณ์พิเศษกับเว็บไซต์ Ukrainska Pravda พาฟลอฟสกี้ได้แจกแจงวิธีการทำงานอย่างแม่นยำ ขั้นแรก โดรนลาดตระเวนของศัตรูจะถูกตรวจจับ ไม่ว่าจะด้วยเรดาร์หรือด้วยสายตา จากนั้นจึงมีคำสั่งให้ขึ้นบินและเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมาย เห็นได้ชัดว่า Aerotrol มีประสิทธิภาพมากที่สุด เมื่อ ยู เอ วี ขนส่งติดตั้งกล้องถ่ายภาพความร้อน เนื่องจากจะช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานมองเห็นควอดคอปเตอร์ของศัตรูได้อย่างชัดเจน และเข้าใกล้ได้ สามารถเข้าใกล้ได้มากเท่าที่จำเป็นเพื่อจับเป้าหมาย ในขณะที่จับ นักบินรัสเซียไม่มีความคิดว่าเกิดอะไรขึ้น มองไม่เห็นอวนลากจากระยะไกล และถึงแม้ว่ากล้องจะชี้ไปที่โดรนของยูเครนก็สายเกินไปที่จะทำอะไรได้ อีกแง่มุมหนึ่งของ Aerotrol ที่ทำให้มันแตกต่างจากระบบที่ใช้อวนอื่น ๆ คือ มันได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อใช้เป็นเครื่องมือป้องกัน และเหนือตำแหน่งของยูเครนในแนวหน้าหรือด้านหลังแนวหน้าเป็นหลัก ดังที่พาฟลอฟสกี้กล่าวไว้ ระบบนี้มีไว้สำหรับหน่วยจู่โจมและทหารราบที่อยู่ในสนามเพลาะอย่างต่อเนื่อง ซึ่งโดรนลาดตระเวนของศัตรูเป็นปัญหาใหญ่ พร้อมเสริมว่า ฉันยังมุ่งเน้นไปที่กองกำลังพิเศษในภารกิจแนวหน้าด้วย ในทางตรงกันข้าม ระบบที่ใช้อวนอื่น ๆ ส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การใช้งานแบบคู่ ทั้งการโจมตีและการป้องกัน และในสถานที่ที่หลากหลายมากขึ้น เช่นเพื่อป้องกันโครงสร้างพื้นฐานจากโดรนเกรันระยะไกล ในบทบาทแนวหน้าป้องกันนี้ Aerotrol มี สอง ตัวเลือกในการปะทะกับโดรน ไม่ว่าจะถอดอวนลากออกหลังจากที่โดรนของรัสเซียถูกจับได้ทำให้มันตกลงมาทันที หรือ ยู เอ วี ที่ถูกจับสามารถขนส่งไปยังด้านหลังโดยโดรนขนส่ง และกู่คืนเพื่อการวิจัยเมื่อแบตเตอรี่หมด
แต่ประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ Aerotrol มอบให้แก่กองทัพยูเครนในแนวหน้าคือต้นทุน และความสามารถในการปรับขนาด เมื่อเทียบกับระบบอื่น ๆ บางระบบ ราคา สิบแปดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อหน่วยนั้นไร้สาระมาก เครื่องยิงแบบถือ Skywall หนึ่งร้อย มีราคาประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์ และนั่นไม่รวมถึงกระสุนอวนจริง ระบบ Defend Air และ Drone Hunter มีราคาประมาณหลายหมื่น หากไม่ใช่หลายแสนดอลลาร์ต่อชิ้น และแม้แต่ Varta Drone Hunter ของยูเครน ซึ่งเป็นโดรน intercept ที่ใช้ปืนลูกซองที่มีราคาค่อนข้างต่ำที่ สามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ ก็ยังมีราคาแพงกว่า Aerotrol ถึง สิบเจ็ด เท่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่า Aerotrol ในราคาต่ำกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อหน่วย มอบอัตราส่วนต้นทุนต่อการค้าที่น่าสนใจมาก ตามที่พาฟลอฟสกี้กล่าว ตอนนี้โดรนซุ่มโจมตีของรัสเซียมีราคาประมาณ พัน ถึง พันห้าร้อย ดอลลาร์ และ ดี เจ ไอ Matrix สี่ ที ประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ มันต้องเจ็บปวดที่ได้เห็นโดรนที่มีราคาแพงกว่าของคุณ ถูกกำจัดโดยอุปกรณ์ที่เรียบง่ายและราคาถูกเช่นนี้ และนั่นคือสิ่งที่รัสเซียกำลังถูกบังคับให้ทำ ตามที่พาฟลอฟสกี้กล่าว หน่วยทหารยูเครนที่เชี่ยวชาญระบบของเขา สามารถยิง ยู เอ วี ของรัสเซียได้ สิบสี่ ลำในการออกปฏิบัติการ สิบห้า ครั้ง โดยใช้ Aerotrol นั่นคืออัตราการฆ่าที่ยอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับทุกมาตรการ ในขณะเดียวกันการพัฒนาและปรับปรุงระบบก็ยังคงดำเนินต่อไป พาฟลอฟสกี้ได้ปรับ Aerotrol เพื่อบรรทุกวัตถุระเบิดสำหรับการวางทุ่นระเบิด และกำหนดเป้าหมายที่ใหญ่กว่าและในราคาแพงกว่า เช่น เสาอากาศ หอการสื่อสารอยู่กับที่ และลำกล้องปืนใหญ่ การทดสอบที่สนามฝึกแสดงให้เห็นว่า โดรนสามารถติดประจุได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเคลื่อนที่ออกไปก่อนที่มันจะระเบิด เขายังทดลองกับวัสดุที่แตกต่างกันสำหรับสลิง โดยเคฟลาได้โปรว่าเป็นที่น่าชอบใจมาก พวกมันมองไม่เห็นอย่างสมบูรณ์บนท้องฟ้า ทั้งจากพื้นดินและจากกล้องของโดรน เขากล่าวพร้อมเสริมว่า เฉพาะในระยะประมาณ สาม เมตร หรือประมาณ สิบ ฟุตเท่านั้น ที่ผู้ปฏิบัติงาน หรือของโดรนที่กำลังถูกจับจะมองเห็นพวกมันได้ ในที่สุดเราเลือกใช้สลิงที่ใหญ่กว่า พวกมันทำให้ระบบมีราคาถูกลงไปอีก แนวคิดสำหรับระบบนี้ได้รับแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งจากระบบ NetComet ของรัสเซีย หรือมากกว่านั้นคือข้อจำกัดของมัน การออกแบบสี่เหลี่ยมของโดรนรัสเซียสร้างเอฟเฟกต์เรือใบ ลดความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง และทำให้ควบคุมได้ยากขึ้น ตัวอวนเองก็สามารถถูกลมพัดไปทางด้านหลัง หรือเคลื่อนที่ออกนอกเส้นทางได้ นั่นหมายความว่าคุณต้องมีทักษะนักบินในระดับสูงและสภาพอากาศที่เหมาะสม เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพ แต่ถึงอย่างนั้น อวนแนวตั้งก็ป้องกันไม่ให้โดรนขนส่ง ยู เอ วี ที่ถูกจับกลับไปยังตำแหน่งของมัน หรือจากการส่งระเบิดสำหรับการโจมตีแยกต่างหาก ทีมงานจากสถาบันโดรนโดรนาเรียมของยูเครน ซึ่งนำเสนอการออกแบบที่คล้ายกันในญี่ปุ่นในปี สองพันสิบห้า และประสบปัญหาคล้ายกันนั้น ก็เป็นแรงบันดาลใจให้พาฟลอฟสกี้และช่วยในการพัฒนา ฉันสามารถแก้ปัญหาของการออกแบบที่มีอายุหนึ่งทศวรรษนั้นได้ โดยใช้วิธีใหม่ทั้งหมด เราทำการทดสอบกับผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันฝึกอบรมโดรนาเรียม พวกเขาแสดงความสนใจมาก และฉันเสนอให้รวมระบบจับโดรน Aerotron เข้ากับโปรแกรมการฝึกอบรมของสถาบัน ด้วยประโยชน์มากมายที่มอบให้แก่กองทัพยูเครน และก้าวแรกที่น่าประทับใจเช่นนี้ ขั้นตอนต่อไปในการพัฒนา Aerotrol คือการผลิตเป็นชุด แต่ในเรื่องนี้พาฟลอฟสกี้จะต้องมีคนช่วยอีกสัก สองถึงสาม คนอย่างแน่นอน คนเพียงคนเดียวที่ไม่มีการฝึกอบรมทางเทคนิค สามารถผลิต Aerotrol ได้มากถึง สิบ ตัวต่อวัน แต่จนถึงตอนนี้เขากำลังทำเองทั้งหมด มีแผนที่จะเพิ่มขนาดการผลิต และใครจะรู้ว่าบางทีครั้งต่อไปที่เรารายงานเกี่ยวกับ Aerotrol มันอาจจะเป็นหนึ่งในอาวุธที่แพร่หลายและเป็นที่รู้จักมากที่สุดของยูเครน และอาจรวมถึงพันธมิตรจำนวนมากด้วย เราคงจะแห้งความคืบหน้าทั้งหมดในสงครามโดรนแก่คุณ ดังนั้นโปรดติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกสิ่ง ขอบคุณสำหรับการรับชม